สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านที่เคารพครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่าน มาในเวทีของพรรคประชาธิปัตย์ ที่ท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ประกาศจุดยืนที่จะต่อสู้กับพรบล้างผิดทำลายประเทศชาติ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ ได้ประกาศจุดยืน3เรื่องด้วยกันครับพี่น้อง เรื่องที่1ก็คือว่า พรรคไม่เห็นด้วย กับการอ้างปรองดองไม่เห็นด้วยกับพรบล้างผิด ให้กับคนโกงทำลายระบบยุติธรรมของประเทศไทยพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ประการที่2พรรคประชาธิปัตย์ จะต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชน ในการคัดค้านพรบล้างผิด ทั้งในสภาผู้แทนราษฎร และเข้าร่วมกับพี่น้องประชาชนที่รักความถูกต้องเหมือนกับพี่น้องทุกท่านที่มาที่ลานคนเมืองในวันนี้ครับ และประการที่3พรรคประชาธิปัตย์ จะให้การสนับสนุนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ที่เห็นด้วย กับการเดินหน้าปรองดองที่ถูกต้อง ที่เห็นด้วยกับการนำพาประเทศไทยไปสู่ความสงบ เป็นประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และร่วมต่อสู้ยืนหยัดเพื่อให้ประเทศไทยของพวกเราได้กลับสู่การปรองดองอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ พี่น้องทุกท่าน ได้รับแจก อันนี้ไม่ใช่ใบโพยนะครับ ไม่ใช่ใบโพย แต่เป็นแถลงการที่พรรคประชาธิปัตย์ ได้แสดงจุดยืน4ข้อที่ได้แถลงให้กับพี่น้องในวันนี้ ข้อที่1ก็คือว่าคัดค้านไม่เห็นด้วยกับพรบล้างผิด เพราะว่าเป็นการนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทำผิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เผาบ้านเผาเมืองทำผิดกฎหมายเราไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับพี่น้อง ประการที่2พรรคประชาธิปัตย์ ไม่เห็นด้วยกับพรบนี้ เพราะว่าเป็นการอ้างพรบปรองดอง เพื่อการคืนเงิน 46,000 ล้านให้กับอดีตนายกทักษิณชินวัตรเห็นด้วยหรือเปล่าครับ ประการที่3พรบที่อ้างล้างผิดนี้ มีเพื่อที่จะฟอกตัวให้กับผู้ที่ทำผิดรัฐธรรมนูญ ได้มีคำสั่งยุบพรรคทั้ง111และ109คน ทำผิดรัฐธรรมนูญพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ และประการสุดท้ายพรบที่อ้างปรองดองนี้ ทำลายระบบยุติธรรมของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองของพวกเราเริ่มต้นไปสู่ความขัดแย้งอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พี่น้องผู้รักความถูกต้องทุกคน ได้มาร่วมเวทีกับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งเวทีประชาชน เพื่อที่จะผ่าความจริงพรบล้างผิดฉบับนี้ ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ได้ทราบถึงเบื้องหลังการอ้างความปรองดองมาเพื่อที่จะล้างผิดคืนเงินและทำลายระบบยุติธรรมของประเทศ วันนี้ เรามีสสของพรรคประชาธิปัตย์อีกหลายท่านที่มาผ่าความจริงให้กับพี่น้อง ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านล่วงหน้า ว่าในโอกาสที่จะถึงนี้ ถ้าพรบนี้กลับเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์จะได้เดินทางเพื่อที่จะได้บอกความจริงผ่าความจริงให้กับพี่น้องทุกท่านได้รู้ถึงเบื้องหลังของพรบล้างผิด ฟอกตัวให้กับคนโกงและทำลายประเทศชาติของพวกเราขอพี่น้องเดินหน้าไปกับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปเพื่อที่จะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมาครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะท่านรองหัวหน้าพรรคอภิรักษ์โกษโยธิน.